วันนี้ก็ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เข้าสวนอีกแล้วจ้า นี่ผักชีนะคะ นี่ก็ต้นกล้านะคะ แล้วแนนจะเอาตัวนู้นนะคะ จุลินทรีย์แนนทำเองเนาะเยอะ มี10 กว่าขวดเนาะเดี๋ยวเอามาผสม นมนะคะ นี่ลงนิดนึง นี่คือนมนะคะ นมชูรสน้ำตาลเนาะ กล้องขึ้นนิดนึง กล้องจะล้มค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวแนนไปหยิบจุลินทรีย์มาก่อนนะคะ หยิบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ จุลินทรีย์แนนทำเอง เนาะเทลงไปเลย นี่นะคะ แนนมีอีกเยอะ เดี๋ยวแนน จะมาเทใส่ถังเป้สะพาย รถไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ แนนก็จะเทใส่ถังนี้ แนนก็จะสะพายนะคะ โอ้ย พายไหวอยู่เนาะ น่าจะไหว อันนี้ก็เทใส่ต้นพริกนะคะ เหม็น เหม็นมากเลยค่ะ ปิดฝานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะงั้นสะพายก่อนนะคะ แนนไม่ได้ใช้ซูมนะคะ ลดตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าข้างนอกแนนไม่ได้เอากล้องออกไปเนาะ แนนลดข้างในให้ดูเฉยๆเนาะ เพราะว่าข้างนอก ต้นพริก แนนก็ ฉีดใบเฉยๆค่ะ แตงกวาก็ใหญ่แล้วเนาะวันนั้นลงคลิปไปก็ยังเล็กอยู่นะคะ ย้อยไม่ยังไม่แห้งเลย ข้างนอกแนนจะเดินออกไปเองนะคะเพราะไม่ได้เอากล้องไปเนาะแนนกลัว เด็กมันเล่นอีกเนาะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ แนนก็ฉีดให้ดูเฉยๆ เพราะว่าแนนถือกล้องไม่ได้เนาะ อีกข้างนึงต้องจับอันนี้เนาะ อีกข้างนึงต้องถืออันนี้เนาะ แนนก็เลยไม่อยากเอากล้องออกไปนะคะ เดี๋ยวกลัว เด็กอิสลามมันเล่นเหมือนวันคลิปก่อนนู้นนะคะ แนนก็ขอลา ไว้ณที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ